ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลบางนานะครับ มาพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงาน TFE นะครับงาน Thailand Fishing Expo นะครับ ครั้งที่ 10 นะครับเดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศของงานกันนะครับ งาน Thailand Fishing Expo ครั้งที่ 10 นะครับ ของปี 2566 ครับผมที่เซ็นทรัลบางนานะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆทางบ้านไม่ได้มานะครับปีนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของงานกันครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าซุ้มงานนะครับ ก็จะมีนี่เลย มีงานจัด วันที่2 ถึง 5 ธันวานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะ ตัดลงเสร็จน่าจะหลังงานปิดแล้วล่ะครับ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวเดินลงไปเที่ยว ภายในงานกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาคึกคักนะครับ ดูภาพบรรยากาศของงานกันครับ เข้างานมาก็จะประมาณนี้ครับ กบยางนะครับ3 ตัว 100ครับ งานที่สวยครับผม นี่คือบูธของแบรนด์ชิมาโน่นะครับ นี่คือแบรนด์ขวัญใจของผมเลยนะครับ ท่านครับ
ก็เดี๋ยวว่าการกินอะไรก็ได้ ต้องกินจะเป็นเส้นตอนเนี้ย มาจับไป
นะครับบรรยากาศของงานปีนี้นะครับ ของลงมาเซลล์เยอะมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆ สายเอ็นสำหรับตกปลาหน้าดินนะครับ
กี่เหรียญนะกี่เหรียญกี่เหรียญ อันนี้พี่30ใช่ไหมพี่เอาไป30นะ พี่ด้วยพี่มา30ใช่ป่ะ
นะครับ ผักลดลงไปเยอะนะครับ จากราคาปกติ 3,900 นะครับเหลือแค่ 2,900 นะครับลดเยอะมากนะครับสินค้าแต่ละตัวนะครับลดลงเป็นพันนะครับผม
เอาพี่เท่าไหร่ ครับ11เหรอ11ก็พี่มีเหรียญอีก6เหรียญก็11เหรียญพี่เอานะครับเอานะครับทีนี้เราจะเล่นกันนะครับ เอา ทีนี้เราเล่นเกมจริงๆแล้วผู้ใหญ่ด้วยขอแรงเลยนะครับมาด้วยกันเลยวันนี้แค่เป่ายิงฉุบแค่นั้นเอง มานะครับเราจะแจกหมวก3ใบนี้ก่อนเลยครับรอบนี้ให้3คนนะครับหมวก3ใบจากมาตินแคทเทิลแล้วก็
บรรยากาศของงานนะครับ
จากเมอร์คิวรี่นะครับหมวก3ใบนี้เป็นของใครใครชนะที่1ได้ใบนี้ไปเลยนะครับ ที่2ได้ใบนี้ไปนะครับเมอร์คิวรี่และที่ 3ได้ใบนี้ลายพรางไป
เนี่ยครับงานหน้าดินนะครับ
อ้าวใครเล่นเกมยกมือขึ้นแล้วเดินมาหน้ามาเลยครับมาเลยครับ มาเลยมาเลย มาเลยขอ3คนเล่นเกมพี่ให้พี่ถอยก่อนนะมาเลยนั่งทำไม มาเลยพี่เข้ามาข้างในพี่มา โอ้โหมาเข้ามา
นี่เป็นแบรนด์ของไพโอเนียนะครับบูธของไพโอเนียครับผม
มา
สาย PE ราคาถูกๆเลยครับ เรือ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับท่านผู้ชม ครับงานตีนเตะงานจะดูปลาช่อนถูกๆเลยนะครับ2ตัว100 บาทนะครับ งานที่สวยเลยครับผม ตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอเว่นซีนะครับ ครับนาโอเว่นนะครับ คันเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ค่าถูกๆครับ600 กว่าบาทนะครับ นี่300ครับ
นะ ไป มันต้องอยู่ร้านเราเอามีคันนี้มีลูกค้าให้ test ดูว่ามันเป็นยังไง ลูกค้าให้ test ดูลองดูดิ เขาซื้อมาเอาอยากให้ test ดูเหนียวไหมถ้าเหนียวเดี๋ยว ลองดูได้เหนียวพอไหม โอเคใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมตึงไหม เดินเดินนิดนึงนะปึ๊บเดินมาโอเค ได้ไหม ตึงอยู่ใช่ไหม โอเค
เอาไว้จี
น่าจะใช้ได้อยู่นะ ตึงไหมมันเหมือนมันโอเคไหม ลองยกดูดิ โอเคอยู่ใช่ไหม อันนั้นเวทอะไรนะเวทอะไร อันนั้น10 20นะ10 20สำหรับคันที่ เนี่ยฮะจะซื้อคันโคตรเหนียวนะครับลองดูได้เลยนะครับนะ ลองดูได้เลยนะครับคันจาก 1,490 บาทเหลือ395 บาทนะครับนะ เหลือ395 บาทลองจับลองบายดูได้นะฮะ
นี่ครับราคาโปรโมชั่นเลยนะครับในงานเท่านั้นนะครับ ถูกมากครับผม
ไอ้นนท์ไปเอาได้ไหมถ้าได้ก็ขายได้อยู่
เดี๋ยว เทสให้ดูนะครับ ครับ action นะครับผม ถูกสุดนะครับราคาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ
ยกขึ้นธรรมดายกขึ้นธรรมดาโอเคงัดเหมือนเรางัดปลาธรรมดานะครับโอเค เนี่ยฮะ มันตึงอยู่ครับตึงๆอยู่นะฮะ
บรรยากาศในงานนะครับ พากันชม รอบๆครับผม ยังเดินไม่รอบเลยนะครับ
อันนี้ได้รางวัลเกิดจาก เดี๋ยวล็อกไปนะครับอันนี้ขอแจกรอบไปว่าก่อน นะเดี๋ยวให้เดี๋ยวล็อกมาพูดเลยหน่อยดีไหมนะครับเดี๋ยวขอแจกรอบไปว่าก่อนนะใครอยากได้ยกมือขึ้น เดินเข้ามาเหมือนเดิม เดินเข้ามา โอ้เด็กเยอะมากเลยวันนี้เว้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวรถตู้พร้อมยัง รถตู้จับเด็กไปขายครับ พร้อมยังอย่าเดินมั่วๆนะโดนอุ้มไปนะบอกให้ อ่ะลอกได้ว่าตัวนี้น่าจะเท่าไหร่เนี่ย 1,500 บาทนะครับตัวนี้มูลค่า 1,500 บาทนะครับหมุนขวานะฮะตัวนี้นะครับ หวังว่าคนที่ได้ไปแล้วจะเอาไปใช้นะครับไม่ใช่ว่าวันนี้ได้ไปแล้วไปเจอในหน้าประมูลสยามฟิชชิ่งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะพี่ นะฮะเอาไปใช้แล้วก็โพสให้เขาบ้างนะครับเราได้ของไปแล้วเราก็ต้องให้เครดิตคนที่เขาให้ไปด้วยนะครับโอเค โอ้ยดูหน้าสลอนเลยหน้าตา เศร้าๆเลยเนี่ย อ่ะหันหน้าไปทางนู้นครับทุกคนรอบนี้ต้องเสมอเช่นเคยครับ เสมอนะไม่ต้องหันมานะครับยกมือค้างไว้เฉย เป่ายิงชุบ ถอนเดินทางหน้าครับถอนเดินทางหน้า ถอนเดินทางหน้าก่อนถอนเดินไปก่อนกระดาษครับกระดาษตามค้อนไปกระดาษ ตามค้อนไป <laughs> ที่เหลือหุบเข้ามาครับที่เหลือหุบเข้ามา หุบเข้ามาหุบเข้ามา มา เฮ้ยมองได้คนไกลไปใช่ป่ะคนไกลป่ะคนนั้นคนไกลป่ะเปล่า เปล่าใช่ไหมเอามาโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คนพอดี นะฮะพี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนกันที่เหลือยังมีกล่องอีกใบหนึ่งเนี่ยกระบัดตกปลาเนี่ยยังมีมา เอ้ารอบนี้ต้องแพ้นะ ต้องแพ้เขานะ ถึงจะเข้ารอบหันหน้าไปทางนู้นครับ เอามือจับหูครับ จับหูตัวเองครับจับหูตัวเองครับ <laughs> เป่ายิงชุบ ใครออกค้อนครับ ใครออกค้อนครับออกค้อนเดินไปทางซ้ายครับเดินไปทางซ้ายนิดนึงครับพี่เดินไปทางซ้ายแป๊บนึง ใครออกกระดาษครับเฮ้ยกระดาษออกกระดาษเลยครับออกไปทางขวานิดนึงครับออกไปทางขวา ก็เรียกทางซ้ายนิดนึงเหลือ3 คนใช่ไหม <laughs> เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอามือลง เอามือลงอ่ะ รอบนี้เสมอด้วยนะเดี๋ยวเผื่อจะมีเสมอสักคนดีไหม ถ้าเสมอ2 คนก็ไปยิงจุดโทษ หันหน้าไปทางนู้นครับต้องเสมอนะ ผู้ชายสั่นที่ผายแล้วดูสั่นมากดู สั่นมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะนะเราต้องอยากได้หรือเปล่า เสมอนะ เป่ายิงยัง ได้ยินเขาหญิงไม่ได้เลยเอาอย่างเดียวเลยผู้ชายที่แปลกว่าหาแล้วยิงเป่าพระหญิงก็เฮ้ย อ่ะ เป่ายิงชุบ หันมาดูครับ ไอ้ ดีใจเปล่าดีใจเปล่าเขาจะตบมือให้น้องหน่อยดีใจ เอาไปให้พ่อพ่ออยู่ไหนครับพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน พ่อเป็นตัวแทน พ่อไปซื้อของอยู่โอ้โหนี่คุณแม่โอ้โอเคอ้าวเอาไปเลย อ่ะน้องปามอบให้ เอาไปเลยเอาไปเลย เอา มาอีกรอบหนึ่ง มาลุ้นของชิ้นใหญ่กันมาเชิญตัวแทนจาก
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในงานต่อนะครับ
อ่ะมา สวัสดีครับ ตัวแทนจากเดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังหน่อยดิว่าของเรามันคืออะไร นะ พูดฟังหน่อยที่เป็นไงบ้าง
สินค้าในงาน ลดเยอะมากนะครับท่านผู้ชม นี่โอมาโต้นะครับ เรือนะครับ ลอกตัวละ190นะครับ ถูกกันเลยครับ ห่วงยาง
อย่าเพิ่ง เอาเริ่ม ได้เริ่มต้นขึ้น มันจะโดนอะไรปัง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 อ๋อได้ผ้าบับนะครับ ยินดีด้วยครับ มา ได้กี่ลูก ไปหาซื้อเหยื่อได้อีกเหยื่ออีก20 บาท
นี่ครับบูธ ก็จะประมาณนี้ครับ รอบงานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะที่อยากจะมาเที่ยวก็ รอครั้งถัดไปก็ได้นะครับ ก็น่าจะมีปีหนึ่งมี2ครั้งนะครับช่วงกลางปีช่วงน่าจะจำไม่ผิดเดือนมิถุนามีปีหนึ่งแล้วก็ช่วงเดือนธันวาของทุกปีนะครับจะมีวันที่2ถึง5ธันวาครับนะครับงานของ งาน Thailand Fishing Expo นะครับนี่ครั้งที่10นะครับ ก็ มาพาท่านผู้ชมนะครับมาชมภาพบรรยากาศเผื่อเพื่อนๆทางบ้านไม่ได้มานะครับก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศของเพื่อนๆนักตกปลาค่อนข้างที่จะคึกคักกันนะครับ โอเคครับ